呃，你是从泰国回来的，嗯、然后他泰国他是属于涉疫呃特殊关注国家，所以你现在的话在成都那边隔离了十四天嘛，对吧？嗯，再回去隔离七天是吧？啊、呃，对对。那个费用我要自己出是吗？呃，回到县里面的话，费用是由县里面出的。 ถึงมนทนวางสีเมืองหนานหนิงเดี๋ยวจะมีคนมารับผมโดยเฉพาะนะรับไปกักตัวที่อำเภอที่ผมอยู่ว่าเป็นคันนี้เห็นเขาใส่ชุด PPE อยู่ผมว่าน่าจะใช่คันนี้แหละ 你好，啊、哦、对，哦,对哦这个要怎么弄？

ขอบคุณรัฐบาล